กรุงเคียฟโดนอีก Geran-2 รัสเซียถล่มศูนย์ระดมพลแหลกกำจัดทหารหน่วยพิเศษยูเครนกลางเมือง วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar แนวหน้าในสมรภูมิศึกตัวแทนยูเครนเดือดพลั่กนะคะ เมื่อรัสเซียจัดบทโหดให้ยูเครนรัวๆ นอกเหนือไปจากปูพรมถล่มแหลกสามเวลาให้ยูเครนแล้ว ประธานาธิบดีปูตินก็ไม่สนใจจะตอบโต้คำขู่ของทรัมป์เลย และไม่แปลกใจล่วงหน้าต่อเซอร์ไพรส์ของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก็บภาษีคู่ค้าน้ำมันรัสเซีย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะบ่มมอสโกก็ตาม ทุกวันนี้เคียฟก็ยังยิงโดรนถล่มใส่มอสโกอยู่แล้ว และมันจะต่างไปจากนี้ได้อย่างไร ถ้าหากสหรัฐและยุโรปยังคงแอบข้างหลังยูเครนอยู่ การเคลื่อนไหวของกองทัพรัสเซียช่วงนี้เลยดุเดือดแรงจัดค่ะ ยกระดับบุกทะลวงไม่มีพักเลย งัดอาวุธแบบสามประสาน ใช้โดรนทางเดียว หรือกามิกาเซ่นั่นแหละ แล้วก็ใช้ไฮเปอร์โซนิกประสานกับระเบิดสุญญากาศอีก กดดันกองทหารยูเครนอย่างหนัก จนมีรายงานว่าผบ.สูงสุดของยูเครนแย้มกับสื่อนะคะ ว่าอาจจะต้องรักษาอาวุธและกำลังคนของยูเครนไว้ให้มากที่สุด อาจต้องยอมถอยร่นจากแนวหน้า เพื่อรักษากำลังรบไว้ ที่จริงมันก็มีน้อยอยู่แล้ว ถ้าพยายามรักษาหน้ายอมเสียกำลังคนเสียอาวุธเนี่ยไม่ฉลาดนัก อีกไม่กี่วันหรอกค่ะ วันสองวันนี้เจอแน่นอน ว่าจะถอยร่นไปอยู่ไหนกัน ยูเครนรายงานเองว่ากองกำลังรัสเซียนั้นยิงขีปนาวุธ เอสกันเดอร์เอ็ม แปด ลูก ขีปนาวุธร่อน เค เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง หก ลูก ขีปนาวุธนำวิถีป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อย สี่ ลูก เห็นไหมคะ เอส สามร้อย นี่นอกจากสกัดกั้นจู่โจมได้ด้วย มีเป้าหมายหลักที่กรุงเคียฟนั่นคือเคียฟโดนหนักกระจายการโจมตีไปในหลายภูมิภาคนะคะ ทั้งลวีฟ ซิตูเมีย แล้วก็คาคอฟ คือจริงๆแล้วเนี่ยโจมตีแต่ละครั้งไม่ได้จุดเดียว เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เคียฟโดนหนัก ที่เมืองหลวงกรุงเคียฟโดนโจมตีต่อเนื่องมาหลายวันแล้วนะคะ เมื่อคืนก็โดนอีก รัสเซียงัดโดรน Geran-2 ล็อกเป้า ศูนย์เกณฑ์กำลังพลของยูเครน ที ซี ซี ค่ะ ถล่มแหลกเลย ที่โดรนยังสลักคำว่าสำหรับชาวยูเครนที่ไม่เต็มใจถูกเกณฑ์ไปตายที่แนวหน้า เพราะศูนย์นี้แหละค่ะ ที่ใช้วิธีหลอกลวง กดดัน บังคับให้ชาวยูเครนทั้งหญิงและชายหรือแม้แต่คนพิการไปรบในแนวหน้าโดยผ่านการฝึกไม่ได้มาตรฐาน และการเคลื่อนไหวทางทหารอีกแบบหนึ่งของรัสเซียที่วันนี้มีข่าวบ่อยมากฮือฮานะคะ คือการไล่ล่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการลอบสังหารเจ้าหน้าที่ชั้นสูงของยูเครน รายแรกนี้ที่ซูมีเป็นหนึ่งในผู้ก่อวินาศกรรมหลักของกองทัพยูเครนนะคะ เขตซูมีนี้คือร้อยเอกวลาดิลาฟ เยโคเวนโก เขาเป็นผู้บัญชาการหน่วยวินาศกรรมและลาดตระเวนของ เอส โอ เอฟ เอส โอ เอฟ นี่ศูนย์ปฏิบัติการพิเศษหรือหน่วยรบพิเศษนั่นแหละ คนละอย่างกับอาซอฟนะคะ อาซอฟหรือคราเคนนี่เป็นรู้สึกจะเป็นอิสระไม่ได้ขึ้นต่อกองทัพของยูเครนด้วย แต่ขึ้นต่อ ซี ไอ เอ หรือ เอ็ม ไอ ซิก แต่กลุ่มนี้ เอส โอ เอฟ นี้ขึ้นต่อกองทัพยูเครน ผบ.สูงสุดบัญชาการ เขามีเลขที่นะคะ เอส โอ เอฟ ที่ หนึ่งสี่ศูนย์ ถูกสังหาร เป็นที่ทราบกันดีว่านักรบจากกองกำลังรัสเซียเหนือสังหารเขา งานนี้เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เองค่ะ ศูนย์แห่งนี้ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภารกิจหน่วยนี้เน้นซุ่มโจมตี โจมตีหลังแนวข้าศึก ก่อวินาศกรรมโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงสรรหาผู้ก่อวินาศกรรม ถูกพบเห็นครั้งแรกที่ดอนบาสนะคะหน่วยนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อเข้าร่วมการรบที่สนามบินโดเนส ตอนนั้นยังไม่ประกาศเข้าร่วมรัสเซียนะคะ มีเหตุการณ์ยูโรไมดาน มีการแบบบุก มีการทำร้ายทำลายชาวสลาฟในเขตดอนบาสมาก ศึก แปด ปีนี้แหละที่ทำให้ปูตินตัดสินใจเปิดปฏิบัติการทางทหารพิเศษ ต่อมาเคสที่ฮือฮามากสะพัดไปทั่ว กรณีที่เกิดที่กรุงเคียฟล่ะค่ะ กลางวันแสกๆเลย พันเอกวรนิชหน่วยพิเศษของ เอส บี ยู ถูกเด็ดชีพด้วยกระสุนปืน ห้า นัด ดับกลางกรุงเลย ต่อหน้าต่อตาชาวยูเครนมากมาย เพราะมันกลางวันแสกๆ แต่คนร้ายคนปฏิบัตินั้นสามารถหนีไปได้ สะพัดค่ะ ฝีมือ สายลับหรือแนวร่วมรัสเซียที่ปฏิบัติการอยู่ในยูเครน หน่วย เอส บี ยู นี้ให้ความสำคัญกับความมั่นคงภายในและการต่อต้านข่าวกรองเป็นหลักนะคะ โดยบทบาท แต่นับตั้งแต่เกิดศึกปฏิบัติการพิเศษโดยรัสเซียปี ส องพันยี่สิบสอง นี่แหละ เขาขยายบทบาทตัวเอง มีบทบาทสำคัญในการลอบสังหารก่อวินาศกรรมในรัสเซียร่วมมือกับ ซี ไอ เอ และ เอ็ม ไอ ซิก ของ เอ็ม เค หลายครั้งนะคะ ที่ใช้ผู้ปฏิบัติการ ไอ เอส ที่สหรัฐอังกฤษสนับสนุน แหล่งข่าวหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนเคยบอกกับสื่อว่าผู้ตายคนนี้เป็นผู้ปฏิบัติการลอบสังหารพลเอกอิกอร์คิริลลอฟ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียเมื่อปีก่อนก็เลยเป็นอันว่าทีมรัสเซียสางแค้นสำเร็จนะคะ เรื่อยๆ จัดเป็นรายบุคคลไปเลยไม่ต้องรอรบกันหน้าสนามรบ หรือจับไปขึ้นศาล คนที่จับได้ขึ้นศาลก็ติดคุกหัวโตไปเลย อีกเคสหนึ่งนะคะ หัวหน้าอาซอฟโดนยิงที่หน้าร้านกาแฟในโอเดสซา นี่ก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่ารัสเซียก็ส่งเกรันไปเยี่ยมศูนย์ ที ซี ซี ที่โอเดสซาเช่นกัน รัสเซียตอนนี้ยกระดับการรบในสมรภูมิยูเครนแบบดุดันขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าการเจรจาสงบศึกคงเป็นไปไม่ได้ เพราะยูเครนนั้นยืนยันไม่รับเงื่อนไขของรัสเซียสักข้อเดียว จะขอแต่หยุดยิงระยะสั้นเท่านั้น เพื่อปรับปรุงแนวรบของตัวเอง ในขณะที่ยุโรปโดยนาโตและสหภาพยุโรปเองประกาศชัดจะลุยรัสเซียแน่ แต่ขอดันหลังยูเครนต่อให้ไปปะทะรัสเซีย ก็จะให้อาวุธให้เงินเหมือนเดิม ทางฝั่งยุโรปโดยเยอรมันประกาศจะเอาเงินที่ยึดจากรัสเซียไปเปย์ให้ยูเครน นี่แหละค่ะ ยิ่งทำให้สถานภาพของสถาบันการเงินตะวันตก ดอลลาร์เสื่อมลงไปทุกที สมาชิกกลุ่มบริกส์ทำให้เห็นแล้วว่าทิ้งดอลลาร์เทระบบการเงินของตะวันตกอยู่ได้อยู่ดีด้วย คนที่ทำเป็นตัวอย่างก็คือรัสเซียนั่นเอง วันนี้ทำไปก็จะโดนรัสเซียตอบโต้ทางด้านเศรษฐกิจเช่นกัน คว่ำบาตรมาแล้ว สิบเจ็ด รอบยังทำอะไรรัสเซียไม่ได้ อย่างนี้ไม่เรียกว่าปล้น แล้วเรียกว่าอะไรคะ นับแต่นี้ไปเราจะได้เห็นด้านโหดของรัสเซียอย่างแท้จริง ในศึกเร่งปิดจ็อบครั้งใหญ่ในไม่ช้า โปรดสังเกตนะคะ เมืองหลวงเคียฟโดนยำทุกวันเลย ต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะ ส่งสัญญาณบอกอะไร ส่งสัญญาณบอกว่าใกล้เวลาเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากรัสเซียแล้ว ทรัมป์ นาโต้ถึงต้องรีบออกมาขู่ว่าจะถล่มมอสโก ถ้าปูตินบุกยึดเคียฟ ปูตินไม่สนใจ รู้ดีว่าวันนี้จะต้องมาถึงในไม่ช้าค่ะ